สวัสดีครับ รับเข้าใหม่ครับ รับเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เช็คสภาพพร้อมขายนะครับ นี่ครับ ชุดบอร์ดครับ หม้อแปลงลูกใหญ่ๆครับผมหม้อแปลงลูกใหญ่ๆเลยครับ พัดลมทำงานทั้ง 4 ตัวนะครับ นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยครับ ของเพิ่งเข้ามานะครับ นี่ครับ สภาพโดยรวมครับผม ครับ สภาพโดยรวมครับ ตัวนี้เสนอราคาที่ 6,500 บาทรับเองนะครับ 6,500 บาทรับเองครับผม ครับ สภาพประมาณนี้ครับ Power น่าจะประกอบมาจากทางอำเภอพลขอนแก่นนะครับ ประมาณนี้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมลองให้เบิ่งครับ นี่ครับ
ต้องหาเงินเก่งยามแก้มเจ้าเบ่งสิหอมหอม
กลางแหลมครับ
ตาหน้าลายสิสู้บ่เศร้าตาหน้า
ฝั่งนี้กลางแหลมนะครับ
เจ้าไอ้สิสู้บ่ถอยแต่ละละสละสละความแก้มแต่ละละสละความแก้มแต่แนมกันแล้วบรรยายแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจส่วนแก้มมือใส่ผัวไปหาเงินครับ
ฝั่งนี้ซับเบสครับ
เขาจะเงินจะบังเงินคือมาเขาจะเงินจะบังเงินคือว่าจ่อแล้วนอนจ่อแล้ว หอมแก้มขวาบอสำคัญครับหอมแก้มขวาบอสำคัญหอมแล้วไปเหตุงานเหตุมีเงินใส่ เหตุงานไทย น้องเงินใส่ น้องเงินใส่
ประมาณนี้ครับผม 6,500 บาทรับเองครับผม สอบถามเพิ่มเติมที่ 0622895525 นะครับ